ยินดีต้อนรับกลับสู่ SR Car Review แต่วันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงรถยนต์ เราจะพาคุณไปสู่สิ่งที่ล้ำสมัยและทรงพลังยิ่งกว่าเดิม เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเปิดเผยสุดยอดอากาศยานแห่งอนาคตจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ F-36 Future Fighter Jet Thailand สองพันยี่สิบห้า นี่ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบแต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังทางทหารยุคใหม่ เครื่องบินที่ทั้งโลกกำลังจับตามอง และวันนี้เราจะพาคุณลงลึกทุกมุม ทั้งดีไซน์ภายนอกภายในห้องนักบินสมรรถนะขั้นสุดพลังมหาศาลและราคาที่ต้องร้องว้าว สิ่งแรกที่สะดุดตาทันทีคือรูปลักษณ์ภายนอกของมัน F-36 ถูกออกแบบมาให้ทั้งสวยดุดันและล้ำสมัยในสไตล์ล่องหนตัวลำเรียวยาวปีกเฉียงไปข้างหน้าแบบล้ำอนาคต ปลายหางแหลมคมบ่งบอกถึงความเร็วและความคล่องตัว วัสดุที่ใช้เคลือบลำตัวเป็นแบบดูดกลืนคลื่นเรดาร์ทำให้เครื่องบินลำนี้แทบจะไม่ปรากฏบนหน้าจอเรดาร์ศัตรู เมื่อคุณเดินดูรอบๆลำเครื่องจะไม่พบอาวุธหรือถังน้ำมันภายนอกเลย ทุกอย่างถูกซ่อนอยู่ภายในลำตัวอย่างชาญฉลาด ทั้งเพื่อความล่องหนและลดแรงต้านอากาศ ช่องรับอากาศถูกออกแบบใหม่ให้ไหลเวียนดีขึ้นและลดการปล่อยความร้อนลง เครื่องลงจอดก็พับเก็บได้แนบสนิท ความเรียบของทุกส่วนบ่งบอกถึงความละเอียดในงานออกแบบระดับสูงสุด เมื่อเข้าสู่ห้องนักบินความล้ำสมัยก็ยิ่งทวีคูณภายในคือความลงตัวของเทคโนโลยีและความสะดวกในการควบคุม หน้าจอแบบพาโนรามิกเต็มรอบตัวแสดงข้อมูลการบินแผนที่ภารกิจระบบอาวุธและข้อมูลศัตรูแบบเรียลไทม์จอแสดงผลแบบโฮโลกราฟิกลอยอยู่ตรงหน้าสายตานักบิน ให้ข้อมูลโดยไม่เบี่ยงเบนความสนใจ มีระบบควบคุมด้วยเสียงและ เอ ไอ ผู้ช่วยนักบินอัจฉริยะนักบินสามารถควบคุมเครื่องพูดกับฐานบังคับบัญชาตรวจสอบระบบอาวุธและเปลี่ยนเส้นทางการบินได้ทันที แม้ในขณะบินด้วยความเร็วเหนือเสียง เบาะนั่งออกแบบให้ทนต่อแรงจีสูง วัสดุระบายอากาศได้ดีรองรับสรีระผู้ใช้งานระยะยาว ด้านสมรรถนะของ F-36 ต้องบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนคู่ พร้อมระบบ Afterburner ที่สามารถทำความเร็วได้เกิน Mach สอง หรือกว่า สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เครื่องสามารถไต่ระดับความสูง หกหมื่น ฟุตได้ภายในไม่ถึง หนึ่ง นาที และพร้อมรบได้ภายในเวลาไม่ถึง สอง นาทีหลังสตาร์ท การตอบสนองของเครื่องยนต์เป็นแบบทันที เร่งเมื่อไหร่คือพุ่งไปทันทีแรงแบบที่นักบินรู้สึกได้ว่าเหมือนถูกดึงกลับไปติดเบาะ แต่สิ่งที่น่าทึ่งกว่าความเร็ว คือความสามารถในการเคลื่อนที่ F-36 ใช้ระบบควบคุมแบบ Fly by Wire พร้อมหัวฉีดที่หมุนได้ทำให้สามารถเลี้ยวหลบขีปนาวุธและเปลี่ยนทิศได้อย่างแม่นยำ แม้ในขณะบินด้วยความเร็วสูง ในการฝึกจำลองการสู้รบช่วงต้นปีที่ผ่านมา F-36 แสดงความเหนือชั้นเมื่อสามารถเอาชนะเครื่องบินรบรุ่นที่ สี่ และ ห้า ได้ในหลายสถานการณ์ด้วยระบบเรดาร์ระบบตรวจจับอินฟราเรดและ เอ ไอ วิเคราะห์ภัยคุกคามทำให้มันเป็นนักล่าทั้งในระยะใกล้และไกล พูดถึงอาวุธ F สามสิบหก เป็นเครื่องบินแบบอเนกประสงค์มีทั้งขีปนาวุธระยะกลางระยะไกลระยะประชิดรวมถึงระเบิดนำวิถีด้วยดาวเทียม อาวุธทั้งหมดบรรจุในช่องภายในลำตัว เพื่อลดการตรวจจับและเพิ่มความล่องหน ช่องเก็บอาวุธสามารถเปิดและปิดได้รวดเร็ว เงียบและแม่นยำเป้าหมายไหนล็อกไว้แล้วก็ถือว่าเกมจบ สำหรับภารกิจภาคพื้น F สามสิบหก สามารถติดตั้งระเบิดเจาะบังเกอร์ ขีปนาวุธทำลายรถถังและแม้กระทั่งปล่อยโดรนลาดตระเวนขนาดเล็กขณะบินได้ ด้วยรัศมีปฏิบัติการกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร และสามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ จึงเป็นเครื่องที่พร้อมรบได้ทุกระยะ อีกหนึ่งไฮไลท์คือระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องบินสามารถรบกวนคลื่นเรดาร์ศัตรู สร้างภาพหลอกและแม้แต่แฮกระบบสื่อสารระบบ เอ ไอ วิเคราะห์ภัยคุกคามภายในเสี้ยววินาที และสามารถปล่อยเป้าลวงหรือหลบหลีกได้โดยอัตโนมัติ นักบินไม่ต้องบินลำพังอีกต่อไป แต่มีสมองกลช่วยคิดตลอดเวลา มาถึงเรื่องพลังขับเคลื่อน F สามสิบหก ใช้เครื่องยนต์แบบใหม่จากความร่วมมือระหว่างไทยและเทคโนโลยีต่างประเทศ มีอัตราแรงขับต่อน้ำหนักมากกว่า หนึ่งต่อ หนึ่ง หมายความว่าสามารถทะยานขึ้นในแนวตั้งได้ช่วงสั้นๆ และวิ่งบนรันเวย์สั้นได้สบายเสียงของเครื่องยนต์เบาลงกว่าเครื่องรุ่นก่อน ให้เสียงคำรามต่ำที่ยากต่อการตรวจจับ ในการทดสอบภารกิจบินจริงเครื่องบินสามารถโจมตีเป้าหมาย สิบสอง จุดได้ภายในภารกิจเดียวไม่มีพลาดแม้แต่เป้าหมายเดียวความแม่นยำสูงสุดมันสามารถเปลี่ยนทิศระหว่างการสู้รบได้ทันทีแบบที่ศัตรูตามไม่ทัน ประเทศไทยก้าวเข้าสู่วงการการบินขั้นสูงด้วยเครื่องบินลำนี้ มันไม่ใช่แค่ยุทธศาสตร์ทางทหาร แต่เป็นการประกาศศักยภาพของเทคโนโลยีไทยต่อสายตาชาวโลก หลายประเทศกำลังจับตาดูเพราะมันอาจเป็นเครื่องบินที่ถูกส่งออกในอนาคต แล้วราคาล่ะ มีการประเมินว่าราคา F สามสิบหก อยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเครื่องเมื่อเทียบกับ F สามสิบห้า ที่แพงกว่านี้แต่คุณสมบัติใกล้เคียงกัน ถือว่า F สามสิบหก เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากโดยเฉพาะสำหรับประเทศที่ต้องการเครื่องบินรุ่นใหม่ในงบจำกัด ความน่าทึ่งคือการบำรุงรักษา F สามสิบหก ใช้ระบบอัจฉริยะที่วิเคราะห์ปัญหาได้ล่วงหน้า เปลี่ยนชิ้นส่วนได้รวดเร็วลดเวลาหยุดซ่อมลงข้อมูลจากเครื่องบินจะถูกส่งกลับไปยังฐานแบบเรียลไทม์เพื่อให้ทีมซ่อมเตรียมการทันทีที่เครื่องลงจอด นักบินที่ได้ทดสอบแล้วพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย บังคับง่ายตอบสนองไวระบบ เอ ไอ ไม่ได้แทนที่นักบินแต่ช่วยให้นักบินตัดสินใจได้เร็วขึ้นและปลอดภัยยิ่งขึ้น สรุปแล้ว F สามสิบหก Future Fighter Jet Thailand สองพันยี่สิบห้า คือสุดยอดนวัตกรรมแห่งยุคตั้งแต่รูปทรงที่ล้ำอนาคตห้องนักบินที่ชาญฉลาดสมรรถนะที่เหนือชั้นและพลังที่ไม่มีใครเทียบได้ มันคือเครื่องบินที่กำลังจะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์การบินของไทย แล้วคุณล่ะคิดว่า F สามสิบหก คือตัวเปลี่ยนเกมของวงการอากาศยานไทยหรือไม่ คอมเมนต์บอกเราได้เลยด้านล่างอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆจาก SR Car Review เพราะตอนนี้เราทำมากกว่ารถ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าบินปลอดภัยคิดไกลและอย่าลืมเงยหน้ามองท้องฟ้า